ว่าแล้ว ว่าต้องกิน เมื่อกี้ยังพูดกับโจอยู่เลยต้อง
นึกว่าพี่ชายแบบว่าจะไปหยิบไปเลยแล้วลืมทุกอย่าง เดินเดินกลับไปแบบหน้าตาแบบหน้าตาหอมหอม ทำไมถึงทำกับฉันได้
เมื่อกี้ยังคุยอยู่กับโจเลย ถ้ามีพัดมันจะลดความหนักน้ำหนักได้วะโจ
ลดได้กินอย่างกินพอโอ้ยไปกินของนี่ก็อ้วนเลย อุ้ยสุดยอดอะอะไรกันเนี่ย
นี่กินขาไก่ไหมอ้วน
แต่ไอเนี่ยโอ้โหแปะไอเนี่ยต้องโดน มันยังแบบ
หยิบมาให้ชิ้นนึงเห็นไอ้ตัวที่อยู่ในซอยอ่ะ
เอาอะไรคะเนี่ย
อืม
เฮ้ยอันนี้น่ากินมากเลยพี่บอยแต่ว่าเราต้องค่อยๆลองไปทีละอย่างอันนี้ต้องโดนเล็กน้อย เนี่ยเก็บไปได้ยังไม่ต้องกินเราใจเย็นพอที่เราจะค่อยๆกินไปทีละอย่าง
แซนด์วิชอะไรเงี้ย
คุกกี้ลูกเกดข้ามได้
ยืนพินิจพิจารณาเลยเหรอ
เออมันต้องอย่างนั้นนะแซนด์วิชนี่ไม่ต้องไอ้ไอ้พวกนี้นี่ไว้วันหลัง ส่วนอันนี้นี่โอ้ ได้ชิวๆพี่บอยเอาอะไรนะ
อันนั้นน่ะคืออะไรที่พัดบอก
พ พก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องใช้ที่หนีบไปได้มั้ง
จะโดนนะ
มันมีตัว D ตัว S อะไรอย่างงี้ด้วยอะเอาไปโดนไป แต่ว่าน้องพัดจะต้องโดนพายก่อนเลยว่าพัดชอบทานพายมาก อันไหนคือพายไก่เอ่ย
มันเป็นทาร์ตเรียกว่าทาร์ตป่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันพัดไม่มีความรู้เรื่องอาหารเท่าไหร่กินอย่างเดียวพัดไม่มีความรู้เรื่องอาหารเท่าไหร่กินอย่างเดียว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 
ไม่แดง
โดน
ตายตายเห็นโวยวายอย่างนั้นนะคะนึกว่าจะไม่กินปรากฏว่าหยิบกินใหญ่เลยค่ะงานนี้สงสัยโหพี่พี่สไตลิสต์คงจะต้องปลื้มใจมากๆเลยนะคะที่ในวันที่จะต้อง fitting เนี่ยน้องพัดก็จะมีน้ำหนักที่ลดแล้วก็ผอมเพรียวสมกับคำว่า fitting จริงๆเลยค่ะ
เราใจเย็นพอที่เราจะค่อยๆกินไปทีละอย่างเฮ้ยอันนี้น่ากินมากเลยพี่บอยค่อยๆกินไปทีละอย่างอันนี้ต้องโดนค่อยๆกินไปทีละอย่างเนี่ยเก็บไปได้ค่อยๆกินไปทีละอย่างคุกกี้ลูกเกดค่อยๆกินไปทีละอย่างแซนด์วิชค่อยๆกินไปทีละอย่างแต่ว่าน้องพัดจะต้องโดนพายก่อนเลยว่าพัดชอบทานพายมากส่วนอันนี้นี่โอ้ ได้ชิวๆ ส่วนฝั่งฝั่งขนมปังเนี่ย คือ ทำไม่มีสิทธิ์แตะเลย เพราะว่าน้องแป้งและแยม
นี่กับนี่มันก็ผสมด้วยแป้งนะ
ก็ใช่ก็อย่างน้อยก็แบบ ก็คุ้มกว่า ถูกปะ นมมายังอ่ะ แต่ว่าเช้านี้เนี่ย อรุณสวัสดิ์กับเค้กช็อกโกแลตดีกว่า เออยังไม่ได้สำรวจตรงนั้นเลย อืม
มูนเค้ก
คุกกี้ แพ็กเกจไม่ต้องโดนแล้วอะ ถ้าเป็นคนเปิดก็คงไม่มีใครว่า
โดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ พี่โจดูดิขนมเยอะขนาดนี้เราจะลดความอ้วนได้ยังไง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใครเขาให้เลยเธอลดความอ้วนเขาไม่ให้แล้ว เขาไม่ให้เธอลดแล้วมาอาหารมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ให้เธอลดหรอก
เห็นแล้วแบบเห็นแล้วแบบ
กินเลย
แอบเครียด
กินเลยกินเลยกินเลย
ไม่เป็นไรเราก็กินแต่ละน้อยก็พอไม่ต้องกิน
แต่ครบทุกอย่างเขาอ้วนนะเนี่ย
ไม่พอกินไม่พอเราเลือกแล้วเราจะกินอะไรบ้างคุกกี้ลูกเกดแซนด์วิชไข่ไก่นมไส้กรอกเค้ก
แพะ ใคร ใครแทะสตรอเบอรี่ไปเอ่ย
เราเองอ่าฮะ
เริ่มแล้วปฏิบัติการ พายระยะ
อีแฟงสตรอเบอรี่
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วนี่ล่ะ
ไม่ใครรู้บ้าง
ยังกินไม่หมดเลย
layer cake
แล้วนี่เราฝีมือใคร
อันนี้อันนี้เป็น
นั่นก็ของประชา
ไก่มันกะหรี่
พัชชาอีกแล้ว
อะไรคะ
พัชชาซิลช็อกโกแลตไปอีกแล้ว
เออกินอย่างละนิดเอ้ยพี่บอยลองหน่อยดีเขาอยากรู้มันคืออะไร
เนี่ย
ผมชอบอันเนี้ย
เออจริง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 
โยนให้พี่ลองอีกแล้ว
ผมชอบแซนด์วิช
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวโดน
พี่บอยพี่บอยไอ้ตัวดีนี่คือคะแนนใช่ไหม
ใช่
ดี
คะแนนอะไรอะไรแทนทูน่าสักอย่าง
เอาช่วยลองกันให้เยอะๆเพราะว่าไม่ต้องลองชิมเอง แต่ว่าพายไส้กรอกเนี่ยโดนแน่
แซนด์วิชเนี่ย play safe ข้าวมีสีอะไรบ้าง
เลือนไข่
พี่บอยไม่ลองไปลองเอง
ไข่
ไม่ลองไปลองเองไม่ลองไปลองเอง
ไข่
มีสีอะไรบ้าง องุ่นจริงแอปเปิ้ลจริง ใบไม้จริงดอกไม้จริงทุกอย่างจริงโอ้โห
จริงเหรอ มันก็กินได้ดิ
ใช่ เดี๋ยวเด็ดออกเขากำลังวางไว้สวยงาม เสียบ
องุ่นโดนแน่ ไม่ต้องถึงดอกไม้ยังไม่บานเลยอยู่ได้อีกหลายวัน
แต่องุ่นจะไม่เหลือฮะ ได้อีก
พักอยู่เฉย
พี่ว่าได้อีก
อยู่เฉย
อะไร อะไรกัน
อ้าวคิดว่าขาตัวสนุก
อะไรจริงเลย